มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กรมประมงสนองนโยบายรัฐบาลลั่นเอาจริงใครเผาตอซังฟางข้าวเศษซากพืชไม่ให้เข้าร่วมทุกโครงการของกรมประมงปี 68 โชว์2โครงการใหญ่ ฟางมาปลาโตและเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำชุมชนโดยการใช้ฟางข้าวทำอาหารสัตว์น้ำธรรมชาติกว่า 1,556 ตัน ช่วยลดการเผาลดมลพิษ กรมประมงขานรับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่สนับสนุนเกษตรกรที่มีประวัติการเผาทำลายเศษซากพืชเหลือทิ้งในพื้นที่การเกษตรสาเหตุให้เกิดฝุ่นละอองหรือฝุ่นพิษในอากาศโดยการไม่ให้เข้าร่วมโครงการต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนหรือส่งเสริมการพัฒนาด้านประมงพร้อม แนะไอเดียลดฝุ่น PM 2.5 เดินหน้า2โครงการคือโครงการฟาร์มาปลาโตหนุนเกษตรกรนำฟางจากการทำนามาเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารตัดน้ำธรรมชาติเพื่อลด การเผาวัตถุการเกษตรหลังการเก็บเกี่ยวได้กว่า56ตันพร้อมต่อยอด โครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำชุมชนเพื่อเพิ่มรายได้และลดค่าครองชีพของประชาชนโดยการนำฟางข้าวจำนวน 1,500 ตันใช้เป็นอาหารสัตว์น้ำสำหรับสัตว์น้ำเศรษฐกิจ7ชนิดได้แก่กุ้งก้ามกรามและปลาน้ำจืดเศรษฐกิจที่ปล่อยในแหล่งน้ำปิดของชุมชน 1,500 แห่งทั่วประเทศตั้งเป้าผลผลิตสัตว์น้ำเศรษฐกิจเพิ่ม 6,000 ตันมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 450 ล้านบาท ทั้งนี้กรมประมงได้ออกประกาศกรมประมงเรื่องมาตรการบริหารจัดการการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก ไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือ PM 2.5 ภาคเกษตรด้านประมงพ.ศ. 2568 ลงวันที่ 21 มกราคม 2568 มีวัตถุประสงค์ให้การ ไม่ให้การสนับสนุนเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรที่มีประวัติในการเผาในพื้นที่การเกษตร ในการที่จะได้รับการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรด้านการประมง รวมไปถึงโครงการต่างๆทุกโครงการหากตรวจพบว่าเกษตรกรหรือคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรประสงค์จะเข้าร่วมโครงการใดๆด้านประมงแต่มีประวัติในการเผาในพื้นที่เกษตรให้ถือว่าขาดคุณสมบัติและจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการด้านการประมงทุกโครงการนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2570 กรมประมงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งสองโครงการดังกล่าวข้างต้นจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างจริงจัง และช่วยส่งเสริมเพิ่มรายได้ลดค่าครองชีพให้กับเกษตรกรและประชาชน ตลอดจนเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์น้ำประจำถิ่นรุ่นใหม่ในธรรมชาติ และสัตว์น้ำที่ไม่สามารถหาพื้นที่ที่เหมาะสมตามธรรมชาติในช่วงฤดูผสมพันธุ์และวางไข่ได้ ช่วยฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้คืนความอุดมสมบูรณ์ ด้วยการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงโดยชุมชนเพื่อชุมชน ทั้งนี้เกษตรกรหรือประชาชนที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกรมประมงโทรศัพท์ 0 2562 0585 หรือสำนักงานประมงในพื้นที่ดำเนินโครงการจบข่าว กรมประมงข่าว